สวัสดีครับเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนวันนี้ก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับเป็นอีเวนต์คั่นเวลานะครับเป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางวันสงกรานต์นะครับก่อนที่เราจะไปดูกันก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับถ้ากดแล้วก็ไปดูจี้เครื่องรางที่เข้ามาในวันนี้กันดีกว่านะครับก็จี้เครื่องรางที่เข้ามาในวันนี้นะครับมี2ตัวนะครับเป็นปืนฉีดน้ำช้างกับหมวกช้างนะครับมีแต่ช้างทั้งนั้นเลยนะครับก็ ความสามารถของปืนฉีดน้ำช้างนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแรงมัดของช้างนะโอกาส 65% กักขัง ถูกกักขังนะครับแล้วก็จ่ายค่าพันทางอีกครั้งหลังถูกปล่อยนะครับก็เมื่อ ตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับโอกาส 70% ยกเว้นค่าผ่านทางหลังจากนั้นย้ายไปยังพื้นที่ว่างที่ใกล้ที่สุด2ครั้ง ก็ skill แรกนะเหมือนจะเป็น skill กักขังฟองสบู่นั่นเองนะครับกักขังฟองสบู่ 65% ถ้าฝ่ายตรงข้ามมาตกแรงมัดของเราเนี่ย ก็จะโดนขังฟองสบู่ไว้นะครับแล้วก็ความสามารถที่2ก็เป็นยกเว้นคำประทานนะครับแล้วก็ เมื่อเราตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามเราจะยกเว้นค่าพันธานก็คล้ายๆกับผ้าคลุมของเนวนาครับ ทุกคนน่าจะมีนะผ้าคลุมของเนวนาก็ เมื่อยกเว้นคำทานเสร็จเนี่ยเราก็จะย้ายไปยังพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดในแถวนะครับ2ครั้ง ส่วนชิ้นต่อมานะครับเป็น ชิ้นต่อมาเนี่ยเป็นหมวกช้างนะครับหมวกช้างเนี่ยความสามารถ เพิ่มการคุมเต๋าแม่นยำนะครับ 53% นะครับเมื่อไม่แสดงผลเนี่ยเติบโตบวก 2% นะครับแล้วก็เมื่อตกพื้นที่หัวมุมโอกาส 35% นะครับยิงปืนฉีดน้ำ ยิงปืนฉีดน้ำไปยังพื้นที่ที่เลือกภายในแถว ก็เป็น skill ของไอรินนั่นเองไอรินมาแล้วเป็นเวอร์ชันจี้เครื่องรางแต่ เปอร์เซ็นต์นี้ น้อยไปไหมล่ะพอคุณ <laughs> คือ มันเป็นความสามารถที่ดีนะแต่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมัน 35% ทำให้จี้เครื่องรางชิ้นนี้ กากลงไปทันทีเลยจาก เก่งกลายเป็นกากเลยนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์นี่แหละนะครับน้อยเกินนะเพราะว่า ถ้าเราจะหวั่นจี้เนี้ยในการวิ่ง มัน น้อยเกินนะครับ มันก็แทบจะไม่ออกเลยละ35 เปอร์เนี่ยเนาะ ขนาด70 เปอร์ยังไม่ค่อยจะออกเลย80 เปอร์ยังไม่ค่อยจะออกเลยนะครับ ก็คุ้มเต่าแม่นยำเนี่ย53เนี่ยถ้าเราต้องการจี้นี้จริงๆถ้าเราจะใส่จี้นี้เราจะไม่สามารถใส่หมวกป้องกันได้และคิดหรอว่าเราจะรอดไม่ใส่หมวกป้องกันขนาดใส่หมวกป้องกันยังไม่รอดเลยนะครับ นะก็คิดดูดีๆ ตัดสินใจดีๆนะครับ แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เราไปดูที่กิจกรรมไอเทมกันดีกว่าเนาะ กิจกรรมไอเทมนะครับ ถ้าเรามีหมวกสงกรานต์ช้างเนี่ยกับปืนฉีดน้ำสงกรานต์ช้างเนี่ยรับไปเลย 500 เพชรนะครับ แล้วก็ วันที่ 16 1 ทุ่มรับอีกจี้ละ 200 เพชรเป็น 900 เพชรนะครับ รางวัลปิดอีเวนต์นะ แล้วก็ถ้าเราอยากได้ปืนฉีดน้ำช้างเนี่ยตามหาแว่นตาสีฟ้านะครับ แว่นตาสีฟ้า 3 อันเนาะ ถ้าต้องการหมวกสงกรานต์เนี่ยตามหาแว่นตาสี ส้ม 3 ชิ้นนะครับ ถ้าต้องการตามหาหมวกช้างตามหาแว่นตาสีเหลือง 3 ชิ้นนะครับ ก็แว่นตาแต่ละชิ้นสามารถหาได้จากการสะสมซองกันน้ำโทรศัพท์นะครับ 3 ชิ้นกับ ปืนฉีดน้ำสงกรานต์นะครับ 2 ชิ้นเอามาแลกเป็นตั๋วสุ่มนะครับ สุ่มนะ ไม่ใช่เลือกนะ ฟังไว้ให้ดีนะครับ ก็สุ่มรับแว่นตา พวกนี้นะครับ ก็ ยากนะ <laughs> ก็ ทุกๆการสะสมซองกันน้ำโทรศัพท์ 5 ชิ้น เอามาแลกเป็นตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิตได้นะครับ แลกแล้ววัตถุดิบไม่หายไป นะ อันนี้ไม่หายไปนะครับ ก็มีโอกาสได้รับอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศนะที่ดีนะครับ ตาไม่เคลื่อนย้ายอุปกรณ์เขียนแบบท้องฟ้านะครับ แจ็คแพ็คเคาน์เตอร์นะครับที่เหลือก็ไม่ต้องพูดถึงมันนะครับ แลกได้ 3 ครั้งนะครับ แลกได้ 3 ครั้ง แล้วก็ ปืนฉีดน้ำสงกรานต์4 ชิ้นเอามาแลกเป็นเทศกาลสงกรานต์แสงแห่งเกียรติยศได้แลกแล้ววัตถุดิบหายไปนะครับ หายไปนะครับ ก็อีเวนต์นี้นะครับ แนะนำให้แลกอะไร <laughs> ไม่แนะนำสักจี้เลย แนะนำผ่านได้ก็ผ่านไปเถอะนะ ไม่ต้องแลกหรอก แลกทำไมอ่ะ จะทำทำไมเว็บเนี้ย จะเอาอันนี้เหรอ จะเอา ปืนฟองสบู่ที่เกมแจกให้ทุกเว็บอีเวนต์เนี่ยนะ มีเว็บอีเวนต์มาตอนไหนก็แจกปืนฟองสบู่ ตลอดนะ จะเอาเหรอ ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าใครอยากได้ แต่มันก็ยังมียกเว้นค่าผ่านทางในตัวไง ก็ ไม่ได้กากมาก ก็ถือว่า ระดับกลางเนาะ แต่ก็ มันก็ดูเป็น skill เดิมอ่ะ มัน อีกอย่างนะ ปืนฟองสบู่เราก็ไม่ได้ใช้กันอยู่แล้วใช่ไหมใส่ เพราะว่ามันไม่มี ที่ใส่ใช่ไหม เพราะว่าเราใส่เป็นบัตรเชิญปาร์ตี้ไปก็มีประโยชน์มากกว่าใช่ปะล่ะ แล้วก็เนี่ย หมวกสงกรานต์เนี่ย อันนี้ก็ เอาจริงนะก็ไม่แนะนำให้แลกเลยนะครับ ก็หมวกป้องกันดีกว่า แล้วก็พวก กันวิกพวกเนี้ย มันมีจี้เครื่องราง ใหม่ๆที่ support อยู่แล้วอย่างโดมบอดี้การ์ดวิกตอรี่ที่เป็นเวอร์ชันใหม่สีแดงอ่ะ ก็ดีกว่า หรือจะเป็นไพ่ทาโร่ดาร์กแบร์หรือว่าไพ่ทาโร่หมี ก็ดีกว่าหมวกสงกรานต์ก็ ไม่ต้องแลกหรอกหมวกสงกรานต์อ่ะ เพราะว่าถ้าใครจะเอาจริงๆอยากหากันวิกเนี่ย ทนอีกหน่อยนะครับ ถ้ายังไม่มีไพ่ทาโร่หมีก็ทนอีกหน่อย รอมาเลยหลังเนาะเอาหมวกป้องกันดีกว่า ถ้าใครเพชรเยอะจริงๆก็จะทำก็ได้นะ ไม่ได้ว่านะครับ ก็หมวกช้างนะครับ ก็ อันเนี้ย ฉีดน้ำ ก็อย่างที่บอกอะถ้าใส่ไปก็ใส่หมวกป้องกันไม่ได้นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะออกให้ไหมนะครับ ขนาดไอริน 90% ยังจะไม่ออกเลยเนาะ ก็ไม่แนะนำทั้ง 3G เลยเนาะครับนะครับ ถ้าจะทำอ่ะ มาทำตัวละครดีกว่านะ ตัวละครเนี่ยดูยากกว่าเยอะ <laughs> ดูยากมันดูยากกว่าไง ก็ทำตัวละครดีกว่านะครับ แล้วก็อีเวนต์เนี้ยไม่มีอีเวนต์รวมด้วยนะ ไม่มีอีเวนต์รวมนะครับ ก็อยู่ถึงวันที่ 16 นะครับ ก็ มีอีเวนต์พิเศษมานะครับ เป็นอีเวนต์ รอมฎอน อ่านถูกไหมเนี่ย รอมฎอนเนาะ รอมฎอนก็ได้อ่ะคืออะไรอ่ะรอมฎอน รอมฎอนก็คือล็อกอินในช่วงเวลาที่กำหนดนะครับ รับของรางวัลพิเศษฟรีนะครับ ก็ อย่าลืมล็อกอินอ๋อเป็นกิจกรรมของอินโดบ้านรอมฎอนอ่ะ น่าจะใช่อ่ะ เป็น ช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะครับ วันที่ 12 ถึง 18 นะ ก็เห็นมีคนคอมเมนต์อยู่นะรอมฎอนอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้อะไรว่ารอมฎอน ชาวต่างชาติคนหนึ่งมาคอมเมนต์อยู่ มันคืออะไรและสรุปมันคือเทศกาลอะไรรอมฎอน ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะ สงสัยมาก หาข้อมูลมาแล้วแต่ มันยาวยืดแหละขี้เกียจอ่านนะครับ รางวัลปิดอีเวนต์เอ้ย 1,000 เพชรนะ ถ้าปิดทุกจี้อ่ะ รางวัลปิดอีเวนต์อ่ะ เอ้ยไม่ใช่นี่หว่าจี้ละ100 800 เพชรนะครับ รางวัลปิดอีเวนต์ไม่ใช่900เนาะ เทศกาลสงกรานต์นี่นะครับ ออฟแสงเทศกาลสงกรานต์นะ เป็นเบิ้ล28 ออกเกาะ85ตากา70 ก็ที่เหลือก็ไม่ดีแล้วนะครับ ก็อีเวนต์นี้ก็มีแค่นี้แหละก็ เหมือนอีเวนต์อัปเดตคั่นเวลาเฉยๆเนาะไม่ต้องไปทำหรอกเอามาคั่นเวลาว่าเกมยังมีการอัปเดตอยู่นะไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็ วันหยุดยาวนี้ก็เอาเพชรเราเนี่ยก็หยุดด้วยก็แล้วกันเนาะหยุดไปด้วยกันนะครับหยุดไปกับเพชรนะครับก็ ไม่ต้องสุ่มสักเพชรเลยก็ดีนะครับก็สุ่มตัวละครดีกว่าเนาะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็เว็บอีเวนต์นะครับอย่าลืมรับนะอันเนี้ย คูปองอะเมิดแลเนี่ยเตือนไว้ก่อน เผื่อใครดอนไว้ นะครับถึงวันที่27เท่านั้นนะรับได้เลยก็ยิ่งดีนะครับก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเราจะได้เจอกันอีกบ๊ายบายครับ